มี O ลบ M กับ M ลบ O นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราสลับกันเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูว่าเราต้องทำยังไงครับ อันดับแรกเราเขียนโจทย์ไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาดึงลบออกมาครับดึงลบออกมา ตรงหลังตัว W นะครับ จากบวกกลายเป็นลบนะครับ ข้างหน้า M เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นลบ ข้างหลังข้างหน้า O เป็นเครื่องหมายลบจะกลายเป็นบวกแบบนี้นะครับถามว่ามันมายังไง ถ้าเราคูณกลับไปนะครับ ถ้าเราคูณกลับไป ตรงนี้มันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวก ซึ่งมันตรงกับข้างบนใช่ไหมครับ ถ้าเราคูณเข้ามาตรงนี้มันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบ ซึ่งมันตรงกับข้างบน แล้วตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงกับโจทย์ข้างบน มันคือการทำกลับคืนแค่นั้นครับทำกลับคืน ทีนี้เรามีตัวที่เหมือนกันนะครับ ใกล้เคียงกันแล้วก็คือลบ m บวก o นะครับ เราจะมาสลับที่กันนะครับ ให้มันเหมือนกันแบบเป๊ะๆ เราจะได้มองภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ก็จะเป็น O ลบ m เหมือนเดิมนะครับ W นะครับ แล้วก็ O ลบ m นะครับ แค่สลับที่กันเฉยๆให้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็จะเจอแล้วว่าเรามี O ลบ m เหมือนกันใช่ไหมครับ เราดึง O ลบ m ออกมานะครับ เมื่อเราดึงออกมาแล้วก้อนแรกเราจะเหลือ W นะครับ แล้วก็ลบด้วย ZX นะครับ ลบด้วย ZX แบบนี้นะครับ เป็นคำตอบของข้อ 6 นะครับ